สบายดีคลิปนี้เขาจะให้แฟนคลับเขาผมาัาุมเกี่ยวกับการก้ากี่ยมของคณะอาจารย์และนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกมาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒสกลนครประเทศไทยจะได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนบทเหียนตั้งแต่วันที่หฮอดวันที่เจ เดือนมังกรปี2 0 2 4ซึ่งการมาแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็มีหลายกิจกรรมที่จะเทศห่วมกันโดยเฉพาะจะมีการแลกเปลี่ยนบทเรียนจะมีการจัดกล่องประชุมเวิร์กช็อปอยู่อุทยานแห่งชาตินาไกา่นำเทินซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่จะเป็นจุดที่นำพาคณะมาแลกเปลี่ยนบทเรียนรวมกันระหว่าง2แข่งก็คือแข่งสกลนครและแข่งคำวนในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครประเทศไทยเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังและได้รับคุณภาพนอกจากนั้นยังเป็นบอลเฮียนให้แกส่สามแข่งของประเทศลาวกาม็มีแข่งบริคัมไซแข่งามวนและแข่งสวรรคเขตซึ่งมีนักศึกษาจบหลายรุ่นอยู่ในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครทั้งปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งเป็นบอลเฮียนหู้ ประสบการณ์ซึ่งเปลี่ยนบทที่ให้ความรู้หลายด้านแก่นักศึกษาลาวในระยะผ่านมาและจนฮอดปัจจุบันนักศึกษาลาวก็ยังไปเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยดังกล่าวเห็นได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ได้รับคุณภาพและสอนโดยอาจารย์ที่มีประสบการณ์หลายอย่างหลายด้านจากหลายสถานที่ที่มารวมกันอยู่ในมหาวิทยาลายัยราชภัฏสกลนครประเทศไทย ซึ่งการเดินทางของคณะอาจารย์และนักศึกษาปริญญาโทและประิญญาเอกทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวก็จะได้มีกิจกรรมห่วมกันหลายอย่างโดยเฉพาะเมีนจะได้ไปแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอยู่แข่งคำมวลและนอกจากนั้นก็ยังได้มีจัดกองประสมปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนบทเรียนอยู่อุทยานแห่งชาตินาไกาน่น้ำเทินหลังจากนั้นก็ได้ ก็จะได้ไปอนาห่วมิจกรรมโดยเฉพาะแมนการมอบเครื่องการศึกษาให้แกฮูงเียนปฐมสามแหง่งซึ่งจะได้จัดขึ้นในช่วงการเดินทางมาเยี่ยมยามในครั้งนี้ ทั้งคณะครูอาจารย์และนักศึกษาจะผ่านจากสกลนครเล่าข้ามขัวระวางนาครพนมและท่าแขกแข่งขมวนซึ่งเป็นขัวมิตรภาพที่มีความงดงามและเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศโดยสปอร์แมนลาวและไทยจะได้มีโอกาสไปแหล่งท่องเที่ยวของสารทียูแข่งขมวนแล้วนอกจากนั้นก็ยังจะได้ลองเหงอสม วิถีชีวิตของซุมชนตามลำาน้าและไปเขตอุทยานแห่งชาตินากายนนำเทินซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่มีความงดงามและยังมีสิ่งที่อนุรักษ์และสิ่งที่หายากอยู่ในเขตนั่น